มูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช ร่วมกับสำนักงานกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ เสนอรายการ หน้าต่างความรู้ ชุด เฉลิมพระเกียรติ น้ำพระทัยในหลวง
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เราเดินทางกันมาที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ดินแดนที่แสนสงบสุขที่มีวิถีชีวิตอัตลักษณ์ที่มีความโดดเด่น นอกจากนี้ยังมีการบริการระบบทางการแพทย์ที่มีประสิทธิภาพคอยดูแลประชาชนในพื้นที่ให้ได้รับการดูแลอย่างทั่วถึง เช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาอำเภอยะหาจังหวัดยะลาค่ะ
โรงพยาบาล เปรียบเสมือนสถานที่ให้ชีวิต แต่บทบาทของโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชมีมากยิ่งกว่านั้น ด้วยเพราะเป็นสัญลักษณ์แห่งความศรัทธา และความจงรักภักดีของพสกนิกร ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ อันเป็นที่เคารพรักยิ่งของปวงชนชาวไทย ตลอดระยะเวลา 40 ปี ที่ได้มีการก่อตั้งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชทั้ง 21 แห่งขึ้น ได้มีการพัฒนาการให้บริการด้านสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา อำเภอยะหา จังหวัดยะลา
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับเภสัชกรหญิงวิรงรองคณะกรรมการบริหารโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ต้องเรียนถามภาพรวมในปีที่ผ่านมาของโรงพยาบาลค่ะว่ามีภาพรวมในการดำเนินงานอย่างไรบ้างค่ะ
ค่ะก็ในปีที่ผ่านมานะคะโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาเนี่ยเราก็จะเน้นในเรื่องของการทำงานกับชุมชนค่ะแล้วก็ในส่วนของการทำงานร่วมกับเครือข่ายนะคะภาคีเครือข่ายในชุมชนทุกภาคส่วนนะคะ
ค่ะ
โดยตั้งแต่ปี 2562 นะคะเราก็จะได้มีการจัดทำโครงการนะคะเกี่ยวกับการสร้างศูนย์ CBR ในชุมชนนะคะซึ่งที่แรกนะคะก็จะมีที่ตำบลกาตองแล้วก็ถัดมาก็จะเป็นตำบลบาโรตำบลละแอค่ะแล้วก็
ค่ะ
ตำบลปะแตนะคะแล้วก็ตอนนี้เราก็พยายามที่จะขยายไปให้ครอบคลุมทุกตำบลค่ะ
ค่ะก็เป็นการดูแลประชาชนในพื้นที่ในอนาคตค่ะจะมีการวางแผนในเรื่องของการต่อยอดในด้านใดบ้างคะ
ค่ะในอนาคตนะคะ ที่เราได้คุยกันในส่วนของคณะกรรมการบริหารนะคะก็จะมีในเรื่องของการที่เราจะต้องยกระดับนะคะในการให้บริการไปสู่ของการที่เป็นเฉพาะทางเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะปีนี้เนี่ยเราก็จะมีอายุรแพทย์นะคะกับวิสัญญีแพทย์กลับมานะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะช่วยเหลือในโรคของที่ยังเป็นปัญหาของเราได้ด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคปัญหาที่เป็นปัญหาก็คือโรคของโรคเรื้อรังเบาหวานความดันก็จะมีอายุรแพทย์มาช่วยเติมเต็มในส่วนนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งในอนาคตที่มองไว้ก็คือโรงพยาบาลก็จะขยายในส่วนของห้องผ่าตัดนะคะก็จะมีการบริการห้องผ่าตัดทางสูติกรรมทางศัลยกรรมนะคะแล้วก็มีหอผู้ป่วยเด็กค่ะแล้วก็เซมิ
ค่ะ ค่ะ
ICU นะคะนอกจากนั้นก็ยังมีในส่วนของไตเทียมในปีถัดๆไปด้วย
ค่ะ
ปัจจุบันโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาได้ให้ความสำคัญแก่ประชาชนทุกช่วงวัย จึงได้มีโครงการดูแลพัฒนาการเด็กและเยาวชนในทุกช่วงวัย เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้เติบโตได้อย่างสมบูรณ์ ซึ่งจะมีการดูแลตั้งแต่ฟื้นฟูเด็กที่มีปัญหาพัฒนาการและพฤติกรรมตามมาตรฐานวิชาชีพแบบองค์รวม ในระดับทุติยภูมิ พัฒนาศักยภาพเด็กที่มีภาวะเสี่ยงต่างๆ ประสานงานติดต่อหน่วยงานต่างๆ เพื่อดูแลเด็กและครอบครัวได้อย่างครอบคลุมและมีคุณภาพ รวมทั้งถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านพัฒนาการเด็กให้แก่พยาบาลเฉพาะทาง บุคลากรทางการแพทย์ รวมไปถึงภาคีเครือข่าย ที่มีส่วนร่วมกับโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา
คุณผู้ชมคะเราอยู่กับเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเรื่องของการพัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่นะคะกะลานั่นเองค่ะต้องเรียนถามนะคะถึงรูปแบบการดำเนินโครงการนี้ค่ะที่จะมาพัฒนาเด็กเล็กในพื้นที่ค่ะ
ก็สำหรับโครงการที่พัฒนาการเด็กก็จะมีกิจกรรมหลาย ๆ กิจกรรมนะคะ อย่างเช่นกิจกรรมแรกก็จะมีการพัฒนาสมรรถนะของ เจ้าหน้าที่สาธารณสุขก่อนในระดับโรงพยาบาล ซึ่งจะประกอบด้วยนักจิตวิทยา นักกิจกรรมบำบัดแล้วก็พยาบาลที่ดูแลเรื่องเด็ก
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะพัฒนาในเรื่องของเจ้าหน้าที่รพสตที่ดูแลพัฒนาการเด็กด้วย
ค่ะ
และครูสพดที่ในพื้นที่ของเราค่ะ ส่วนกิจกรรมที่ 2 ก็จะเป็นเกี่ยวกับพัฒนาสมรรถนะของครูประถม
ค่ะ
ซึ่งที่ดูแลในเรื่องของเด็กปฐมวัย ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็กิจกรรมที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของพัฒนาระบบการ teleconsult ทางโทรศัพท์ระหว่างโรงพยาบาลชุมชนกับโรงพยาบาลจังหวัด
ค่ะ
กับโรงพยาบาลจิตสงขลานะคะโรงพยาบาลจิตเวชสงขลา
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่ 3 ก็จะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมพัฒนาการเด็กโดยใช้วินัยเชิงบวก
ค่ะ
ในเด็กประถมในเด็กศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ ซึ่งโดยใช้ชื่อว่า Triple P ค่ะ
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่ 4 ก็จะเป็นในเรื่องของคาราวานจิตเวชซึ่งเราได้ทำในรอบปีที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะนี่คือรูปแบบในเรื่องของการดำเนินโครงการที่จะมีการพัฒนาทุกรูปแบบเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโรงพยาบาลเองก็จะต้องมีการติดต่อพูดคุยกับทางรพสตเองหรือว่าบุคลากรในพื้นที่รวมไปถึงโรงเรียนด้วยที่จะพัฒนาร่วมกันให้เด็กในพื้นที่นั้นมีพัฒนาการที่ดีขึ้นกิจกรรมเด่นๆล่ะคะที่เด็กๆจะได้ทำในช่วงที่เข้าสู่โครงการพัฒนาค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะกิจกรรมเด่นๆมันทั้งหมด 4 กิจกรรมหลักๆนะคะก็จะเป็นกิจกรรมสร้างสายใย
ค่ะ
กิจกรรมที่ 2 สร้างวินัย แล้วก็กิจกรรมที่ 3 เด็กสร้างเด็กเก่ง ครั้งที่ 1 แล้วก็มี 4 ก็คือสร้างเด็กเก่งครั้งที่ 2 ซึ่งทั้ง 4 กิจกรรมนี้จะประกอบด้วยเนื้อหางานของ เล่นกอดเล่นเล่าเต้นวาดจะสลับกันไป
ค่ะ
ซึ่งกิจกรรมแต่ละครั้งก็อาจจะ แตกต่างกันในแต่ละครั้งค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะทำเดือนละครั้งติดตามเดือนละครั้งทุกในทุกสพดของในเขตอำเภอยะหาค่ะ
ค่ะนอกจากนี้เรามีภาคีเครือข่ายที่ร่วมงานกันมีในภาคส่วนใดบ้างคะ
ภาคีเครือข่ายเราลำดับแรกก็จะเป็นรพสต
ค่ะ
ในเขตของเรานะคะแล้วก็จะมีครูศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของทั้งอำเภอยะหา
ค่ะ
แล้วก็จะมีอบต.ส่วนท้องถิ่นที่สนับสนุนเรื่องงบประมาณให้กับเราวัสดุอุปกรณ์ต่างๆกับสถานที่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ภาคีเครือข่ายทางด้านการศึกษา เรียกว่ามีส่วนสำคัญเป็นอย่างมาก ซึ่งพวกเขาเหล่านี้จะทำหน้าที่ประเมินพัฒนาการต่างๆของเด็กและเยาวชน จากนั้นก็จะทำการวิเคราะห์ประเมินเคสต่างๆ เพื่อให้การดำเนินโครงการนี้มีความสมบูรณ์แบบยกระดับคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในพื้นที่อย่างมีประสิทธิภาพ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับคุณครูที่ดูแลศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านบาโดนะคะเลยต้องเรียนถามคุณครูค่ะว่าขั้นตอนในการดำเนินงานที่ร่วมกันทำกับทางโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา มีขั้นตอนในการดูแลเด็กยังไงบ้างคะ
ค่ะขั้นตอนแรกก็คือทางโรงพยาบาลพระยุพราชยะหาจะมีการจัดอบรมครูขึ้นมา2วันโดยที่ว่าจะเอาครูที่ว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายในโครงการนะคะเข้าไปอบรมพัฒนา2วันนี้จะจัดขึ้นวันนั้นในจังหวัดปัตตานี
ค่ะ
แล้วก็อยู่ด้วยกันตรงนั้น2วัน วันแรกก็จะมีการ อบรมของ Triple P1 แล้วก็ P2 แล้วก็วันที่2ที่3กับ4ค่ะแล้วก็พอเราได้ความรู้ตรงนั้นกลับมาใช้ในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของเราค่ะโดย
ค่ะ
อันดับแรกเราจะมีการร่วมมือกับรพสต.แล้วก็จะประสานกับโรงพยาบาลพระยุพราชยะหาแล้วก็
ค่ะ
จะมาลงพื้นที่ของเรา
ค่ะก็คือเป็นการบูรณาการร่วมกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ระหว่างโรงเรียนโรงพยาบาลแล้วก็รพสตในพื้นที่ด้วยนะคะโดยมีการอบรมคุณครูก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ว่าจะต้องดูแลเด็กในด้านใดบ้างนอกจากนี้พอเราได้เรียนรู้แล้วเรามาเตรียมพร้อมยังไงคะที่โรงเรียน
ค่ะ เราจะมาดูพัฒนาการเด็กของเราที่ว่าที่มีพัฒนาการช้า หรือ เด็กที่ว่าอยู่กับ ไม่ได้อยู่กับพ่อแม่
ค่ะ
ส่วนมากจะอยู่กับยายหรือว่าอาหรือว่าลุงอะไรแบบนี้ค่ะจะมาเข้าร่วมโครงการกับเรา
ค่ะ
เพราะว่าเด็กในพื้นที่ของเราส่วนมาก พ่อแม่จะทำงานนอกพื้นที่ไม่ได้ทำงานในจังหวัดเราค่ะ
นอกพื้นที่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราจะเอากลุ่มเป้าหมายพวกนี้แหละมาทำกับเราโดยเรา ให้เหมือนกับว่า ทำยังไงจะให้เด็ก ได้มีพัฒนาการระหว่างครอบครัวนี้มากที่สุด
ค่ะคุณแม่เองหรือว่าผู้ปกครองเองก็ได้ความรู้จากโรงเรียนไปด้วยว่าควรจะปฏิบัติตัวกับลูกอย่างไรในเรื่องของการให้ดูโทรศัพท์มือถือนะคะก็มีการปรับตัวกันทั้งครอบครัวเลยทีเดียวค่ะที่อยากให้คุณครูฝากเคล็ดลับหน่อยค่ะเพราะว่าเราเห็นว่าเด็กๆเนี่ยจะเข้าสู่วัยเรียนจะต้องห่างอกพ่อแม่คุณพ่อคุณแม่จะต้องเตรียมตัวอย่างไรเพื่อส่งน้องเข้าสู่ในวัยเรียนคะ
ใช่ค่ะ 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 คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องแบบหนึ่ง ที่ว่าจะจากลูกเพราะว่าไม่เคยจากอยู่กับเรา2 ปีที่นี่ก็เรารับ2 ปีนะคะ
ค่ะ
อยู่กับอ้อมกอดคุณพ่อคุณแม่2 ปีแล้วก็มาอยู่ที่นี่หนึ่งคุณแม่ต้องทำใจ ในการส่งลูกลูกเราจะร้องไห้เพราะว่ามาอยู่กับคนแปลกหน้า
ค่ะ
ครูคือคนแปลกหน้าสำหรับเด็ก คนที่ไม่แปลกหน้าของเขาก็คือครอบครัวเขาคือที่บ้านแต่มาที่นี่คือแปลกหน้าสำหรับเขา
ค่ะ
หนึ่งเราก็จะบอกผู้ปกครองพ่อแม่ว่าต้องทำใจนะคะถ้ามาส่งลูกร้องไม่เป็นไรเขาร้องไม่ได้เจ็บร้องแป๊บเดียวเดี๋ยวเขาก็หายมาแรกๆก็ผู้ปกครองก็จะพูดว่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวมามีมานะเที่ยงหรือไม่ก็มามีไปทำงานแป๊บเดียวเองไปกรีดยางแป๊บเดียวเสร็จเดี๋ยวมามีก็มารับลูกแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็เป็นการให้คำแนะนำนะคะทั้งในส่วนของการดูแลพัฒนาการของเด็กให้สมวัยแล้วก็เป็นการแนะนำให้ผู้ปกครองนั้นดูแลเด็กอย่างไรเมื่ออยู่ที่บ้านด้วยค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องในปีนี้ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหาให้ความสำคัญ นั่นก็คือการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ซึ่งปัจจุบันประเทศไทยของเราได้ก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ในแต่ละปีก็จะมีผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก และการดูแลกลุ่มคนเหล่านี้ ที่สำคัญที่สุดก็คือการทำให้พวกเขาได้เข้าถึงระบบสาธารณสุขที่สะดวกรวดเร็ว จึงได้มีการทำงานเชิงรุกร่วมกับหน่วยงานภาคีเครือข่ายแบบไร้รอยต่อ สร้างสังคมสุขภาพดีให้กับผู้สูงอายุ
คุณผู้ชมคะที่นี่ให้ความสำคัญกับประชาชนในพื้นที่ทุกเพศและทุกวัยนะคะวันนี้เราอยู่ที่ศูนย์สร้างสุขของชุมชนนั่นเองค่ะและอยู่กับคุณหมอผู้ดูแลโครงการด้วยนะคะคุณหมอตะกวานนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันก็มีสัดส่วนของผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะคุณหมออยากทราบว่าสัดส่วนของผู้สูงอายุที่อยู่ในพื้นที่มากน้อยขนาดไหนคะคุณหมอ
ผู้สูงอายุในพื้นที่เนี่ยถือว่ากำลังจะก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์นะคะ มีจำนวนเยอะแต่ว่ายังน้อยกว่าจำนวนของวัยทำงานค่ะ วัยทำงานเนี่ยมีประมาณ 26% ผู้สูงอายุมีประมาณ
ค่ะ
20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะแต่ว่าในวัยทำงานเนี่ยไม่สามารถที่จะดูแลผู้สูงอายุได้อย่างมีคุณภาพได้เป็นที่มาของโครงการศูนย์สร้างสุขเพื่อที่จะ
ค่ะ
ดูแลฟื้นฟูผู้สูงอายุแบบครบวงจรค่ะ
ค่ะก็เริ่มก้าวเข้าสู่สังคมผู้สูงวัยนะคะก็ต้องดูแล ผู้ป่วยที่มีความสูงวัยเพิ่มมากขึ้นปัจจุบันรูปแบบในการดำเนินงานของโรงพยาบาลในการดูแลผู้สูงอายุเราดำเนินงานแบบไหนคะคุณหมอ
ค่ะเราพยายามจะออกแบบระบบการดูแลให้ครบวงจรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเพื่อที่จะรองรับผู้สูงอายุที่มีจำนวนมากขึ้นนะคะโดยเราจะแบ่งออกเป็น3ระยะค่ะใน1ประเภทเนี่ยจะมีผู้ป่วยติดสังคมผู้ป่วยติดบ้านแล้วก็ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
กรณีผู้ป่วยติดบ้านเนี่ยเราจะเน้นการส่งเสริมป้องกันก่อนเกิดโรคโดยสร้างโรงเรียนผู้สูงอายุ ชมรมผู้สูงอายุชมรมสร้างสุข ซึ่งจะอยู่ภายใต้การบูรณาการการจัดการในศูนย์สร้างสุขที่เราอยู่แห่งนี้นะคะ อันที่2คือผู้ป่วยที่ติดบ้าน เราจะ สร้างเป็นศูนย์ CBR เรียกว่า Community Based Rehabilitation นะคะ เพื่อที่จะรองรับฟื้นฟู สมรรถภาพร่างกายกรณีผู้ป่วยที่มีความพิการชั่วคราวนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาวะแทรกซ้อนจนกลายเป็นติดบ้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันที่3คือผู้ป่วยติดบ้านนะคะ อันนี้ผู้ป่วยจะต้องได้รับการดูแลอย่างเข้มข้นที่บ้านนะคะ โดยเราจะ ผลิต CG หรือว่าผู้ดูแลจิตอาสาเนี่ย
ค่ะ
ฟื้นฟู skill ของเขา ฟื้นฟูศักยภาพของเขา แล้วก็ส่งไปดูแลผู้ป่วยตามบ้านค่ะ
ค่ะ
ในอนาคตถ้าเกิดว่าจำนวนผู้ป่วยติดเตียงมีมากขึ้น จน CG มีไม่พอที่จะดูแลตามบ้าน เราจะสร้างเป็น
ค่ะ
Nursing Home ขึ้นมาในชุมชนค่ะ
ค่ะ
โดยบริหารจัดการและดูแลด้วยชุมชนดูแลตัวเองค่ะ
ค่ะ อืมค่ะหลังจากที่มีการสร้างศูนย์ชุมชนหรือว่าศูนย์สร้างสุขชุมชนขึ้นมาค่ะ คุณหมอเข้ามาดูแลด้วยเข้ามาพูดคุยกับผู้สูงอายุด้วยเรามีการแนะนำเรื่องของการใช้ชีวิตครอบครัวยังไงด้วยบ้างคะ
ค่ะ ศูนย์สร้างสุขเนี้ยค่ะ เราจะบริหารจัดการภายใต้ชมรมสร้างสุขและชมรมผู้สูงอายุนะคะ
ค่ะ
โดยที่มีกลุ่มเป้าหมายหรือนักเรียนเป็นชุมชน เป็นชาวบ้าน เป็นประชาชนในสัปปะเราะในตำบลยะหา คนที่สอนคือแกนนำจิตอาสา
อ๋อ
เราอยากให้ชุมชนสอนชุมชน
ค่ะ
โดยที่บุคลากรทางการแพทย์หรือเจ้าหน้าที่เป็นเพียงแค่โคชชิ่ง
อืม
แค่ผู้นำ แค่ออกแบบหลักสูตร
ค่ะ
ถ้าไม่มีเราเขาก็จะอยู่ได้
อืม
นะคะ เป็นชุมชนเข้มแข็งค่ะ
อืม
เสร็จทีนี้เนื้อหาคอนเทนต์ที่เราจะใส่ลงไปแน่นอนว่ามันจะต้องมีครบมิติแบบองค์รวม ทั้งในเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายตนเอง การดูแลครอบครัว การปฏิสัมพันธ์ในครอบครัว การฝึกอาชีพ การหารายได้ค่ะ
ค่ะ
เชื่อว่าหลักสูตรที่เราใส่เข้าไปเนี่ย มันจะส่งผลดีไม่เพียงแต่คนไข้ แต่ส่งผลดีต่อครอบครัว
ค่ะ
ในแง่ของความสัมพันธ์ที่ดีขึ้น การใช้ชีวิต การทำงาน รายได้เพิ่มมากขึ้น และผู้สูงอายุของเราจะไม่เป็นภาระของครอบครัว
ค่ะ
เมื่อไม่เป็นภาระคนในบ้านก็จะมีความสุขค่ะ
ค่ะเหมือนกับเรามามอบความรู้ให้กับผู้สูงอายุให้เขามีกำลังใจในการมีชีวิตอยู่ต่อแล้วก็มีคุณค่าในตัวเองมากขึ้นและสามารถดูแลคนที่บ้านต่อไปได้ด้วยค่ะ
อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย ในการดำเนินงานดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่ นั่นก็คือภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ซึ่งมุ่งหวังที่จะให้ผู้สูงอายุเหล่านี้มีสุขภาวะที่ดีขึ้นทั้งทางกายและใจ
คุณผู้ชมคะตอนนี้ผู้อยู่กับพยาบาลวิชาชีพจากรพสตบ้านลากรนะคะพี่มีคะอยากให้พี่มีเล่าถึงภาคีเครือข่ายที่เข้ามาดูแลรวมทั้งทางรพสตด้วยว่าเรามีส่วนร่วมในการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่อย่างไรค่ะ
ครับ ทางรพสตบ้านลากอนะครับเราได้มี การคัดกรองเบื้องต้นนะครับจากเรามีอสมในพื้นที่นะครับที่ดูแลบ้านแต่ละบ้านของคนในชุมชนนะครับเขาจะมีรายชื่อของผู้สูงอายุที่เขาดูแลในมือของเขาครับแล้วก็มันจะมีโปรแกรมแอปเครื่องมือของเขาโดยใช้แอป Smart อสมนะครับในโทรศัพท์มือถือซึ่งสามารถไปคัดกรองในบ้านที่ในหมู่บ้านได้เลย
อ๋อ ค่ะ
ครับแล้วก็ ผู้สูงอายุทั้งหมดที่เขาคัดกรองมาก็จะส่งข้อมูลเข้าไปที่รพสต
ค่ะ
ว่าผู้สูงอายุคนไหนที่มีภาวะสุขภาพแบบไหนตั้งปกติเสี่ยงที่ป่วยนะครับแล้วก็รพสตก็จะคัดกรองอีกทีหนึ่งแล้วก็คนที่ผิดปกตินะครับเราก็จะส่งไปรักษาที่
โรงพยาบาลอีกทีหนึ่ง
โรงพยาบาลยะหาอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะก็คือเป็นการทำงานที่ร่วมกันหลากหลายภาคีเครือข่ายรวมถึงนำสมาร์ทโฟนหรือว่าเครื่องมือที่ทันสมัยเข้ามามีส่วนช่วยในการดูแลผู้สูงอายุในพื้นที่นั่นเองค่ะแล้ววันนี้ที่ศูนย์สร้างสุขชุมชนเราได้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ครับปกตินะครับในกิจกรรมของศูนย์สร้างสุขชุมชนก็คือเราจะเน้นให้ชุมชนนั้นได้มีการดูแลสุขภาพด้วยตนเองนะครับเราแค่รพสตทำการสนับสนุนนะครับทั้งอุปกรณ์แล้วก็เป็นคน คอยให้ความรู้ที่เขาต้องการอยากจะมาสร้างเสริมสุขภาพของชุมชนนะครับ
ค่ะ
โดยในกิจกรรมในศูนย์ก็คือมันจะ มีการรวมตัวกันของผู้สูงอายุนะครับแล้วก็ให้มาพบปะกันแล้วก็จะได้ไม่ต้องอยู่ที่บ้าน นะครับ
ไม่เหงา
ไม่เหงาครับแล้วก็ที่นี่นะครับมันจะมีตารางเวรเราจะจัดทางรพสตจะจัดตารางเวรอสมในการ
ค่ะ
มาให้บริการที่นี่นะครับจะมีจัดตารางเวรที่ไว้
อ๋อ
นะครับแต่ละวันแต่ละวันนั้นจะมีอสมมาอยู่ ทำงานที่นี่นะครับแล้วก็จะมีการบริการวัดความดันนะครับแล้วก็เจาะน้ำตาลในเลือด
ค่ะ อื
ครับ
ม
ผู้สูงอายุก็จะได้ มาประเมินภาวะสุขภาพตัวเองได้ที่นี่ครับ
อืม ค่ะ
ครับจะได้ ชุมชนก็จะได้รับการดูแลตัวเองทำให้ มีการบริการจากอสมครับ
ค่ะนอกจากนี้เห็นบอกว่ามีการออกกำลังกายด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับใน1สัปดาห์นั้นเขาจะมีเซตวันของเขาเช่นวันศุกร์ตอนเช้าก็จะมีการพากลุ่มผู้สูงอายุที่มาทำกิจกรรมที่ศูนย์ออกไปเดินตามหมู่บ้านนะครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เพื่อเป็นการกระตุ้นการไหลเวียนการออกกำลังกายให้สภาพกล้ามเนื้อแข็งแรงครับ
ค่ะ
ครับแล้วก็เขาจะมีกิจกรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาจะพาเพื่อนๆผู้สูงอายุนะครับไปเยี่ยมเพื่อนผู้สูงอายุที่ป่วยใช่ครับที่ไม่สามารถออกมาที่ศูนย์นี้ได้ก็จะพากันไปเยี่ยมที่อยู่ที่บ้านนะครับทั้งที่ติดบ้านและก็ติดเตียงครับเพื่อ
ด้วยกัน อ๋อ อืม อืม ค่ะ
เสริมสร้างกำลังใจให้เขาครับ
นอกจากจะสร้างความสุขแล้วมอบความรู้แล้วก็สร้างจิตใจที่แข็งแรงให้กับประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ
ภาพความประทับใจที่เราได้เห็นรอยยิ้มจากผู้สูงอายุ ซึ่งโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยะหา และหน่วยงานภาคีเครือข่าย ไม่เคยจะทอดทิ้ง และเข้ามาดูแลอย่างต่อเนื่อง
คุณผู้ชมคะตอนนี้ฟุกอยู่กับบังมหมัดนะคะซึ่งเป็นตัวแทนผู้สูงอายุในชุมชนบังมหมัดคะมีความประทับใจยังไงบ้างคะที่ทางโรงพยาบาลได้ดูแลผู้สูงอายุในชุมชนค่ะ
ครับ ก็ที่จริงแล้ว ทางชมรมเนี่ยก็ได้ตั้งขึ้นมา เพื่อดูแล ชาวบ้านในหมู่บ้านหมู่ห้านี่แหละและทีนี้ถ้าหากว่าเราจะดูแลกันเองไม่ได้ต้องพึ่งโรงพยาบาล
ค่ะ
ตอนนี้เราก็ตั้งกลุ่มขึ้นมาพอตั้งกลุ่มขึ้นมาแล้วมีผู้สูงอายุแล้วก็ให้โรงพยาบาลมาช่วยตรงนี้ โรงพยาบาลก็มาเดือนละครั้งหรือว่า 2 เดือนครั้งหรือว่า2
ค่ะ
อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์หนึ่งก็จะมาดูแลตลอดแล้วก็เรื่องอาหารแล้วก็ไปดูแลผู้สูงอายุถึงบ้านเลย
ค่ะ
นี่ประทับใจตรงนี้ครับ
ค่ะ ค่ะก็ทำให้ประชาชนในพื้นที่หรือผู้สูงอายุในพื้นที่ได้ดูแลตัวเองก่อนที่จะทำกิจกรรมต่างๆทางศาสนาหรือแม้กระทั่งสามารถที่จะดูแลตัวเองเพื่อให้ตัวเองนั้นมีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ค่ะและวันนี้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะเราทั้งสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ